สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟัง ยี่ห้อ Kong X นะครับ เวอร์ชัน1จากที่ได้ใช้งานจริงนะครับ ในระยะเวลา 1 ปีกว่าๆ ปัญหาที่ใช้มา 6 เดือนนะครับ ปัญหาที่พบก็คือ หูฟังข้างขวา ก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า อาจจะเนื่องมาจาก โดนเหงื่อนะครับ แต่เขาบอกว่าใส่ออกกำลังกายได้ แล้วผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนักอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็เคลม ซื้อกับที่ร้าน oz1 ตอนแรกเขาก็เคลมให้ ไม่มีปัญหาอะไร พอ ส่งกลับมา ใช้ไปสักพัก ก็จะมีปัญหา ก็คือ นี่นะครับ ชาร์จไม่เข้า นี่ครับ กดแล้วกดอีก ก็ไม่ติด นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วถ้าคนใช้จริงๆมันจะหงุดหงิดไหมครับ พอส่งไปบอกปัญหาถ่ายวิดีโอไปให้ด้วยก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่ครับ ร้านก็บอกไม่เป็นอะไรนี่ครับก็ใช้งานได้ปกติ ถ้าปกติผมจะส่งไปทำไมครับ ดูนะครับ นี่คือร้าน oz1 ไม่เข้าผมก็ทนใช้ไปทำจนกว่ามันจะติดบางทีก็ติด นะครับบางทีก็ไม่ติด ปัญหาต่อไปคือ ฝาตรงนี้ หักง่ายมาก นี่สังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นสี คนละสี คือพวกอันนี้คือซื้อใหม่ ส่งมาเปลี่ยนเอง หลังจากที่ส่งไปเคลมครั้งที่2ร้านก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเคลมได้เพราะว่าบอกปัญหาไปแล้ว ต่อให้เกินไปแล้วก็เคลมได้ ผมก็ใช้มาเรื่อยๆจนปีกว่าจนหมดประกัน ปัญหาต่อไปล่าสุดที่เจอคือ แท่นชาร์จเสื่อมเมื่อกี้ชาร์จใช่ไหมครับ ตอนนี้คือนี่ แป๊บเดียวเสื่อมหมดแล้ว ใช้งานแค่ปีกว่าเอง แท่นชาร์จ เขาบอกว่า ซื้อเปลี่ยนเฉพาะแบตไม่มี เปลี่ยนเฉพาะแบตไม่มีก็ ต้องซื้อแท่นชาร์จนี้ใหม่เลย ราคา 1,200 หูฟังซื้อมาแล้ว 4,900 4,900 รอบที่3ส่งไป ที่ร้านก็บอกว่าส่งไปซ่อมไม่ได้กะเคลมหรอกครับเพราะรู้ว่าตัวเองว่าหมดประกันแล้ว ซ่อมที่ร้านก็บอกไม่เห็นเป็นไรนี่ครับไม่เห็นเป็นไรนี่ครับใช้งานได้ปกติ ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าปกติแล้วผมจะส่งไปทำไมครับ นี่ครับ พอถามราคาแท่นชาร์จ 1,200 ผมก็เลยสะอึกว่าโอ้โห เขาไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเหรอคืออะไรพังหรือคือเราต้อง ซื้อแท่นนี้ใหม่เลยเหรอ 1,200 ถ้า 1,200 ผมไปซื้อยี่ห้อหูฟังใหม่ได้เลย แล้วผมลงทุนไปกับ ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้มา 4,900 นะครับ ก็ ไม่ได้ต้องการอะไรครับ อยากจะแค่อยากจะแชร์ให้ทุกๆคนรู้เฉยๆ จากการใช้งานประสบการณ์จริง ครับผม ก็ เป็นรีวิวให้ทุกๆคนได้ เหมือนแชร์ประสบการณ์นะครับ กับหูฟังแบรนด์นี้นะครับ ขอบคุณครับ